สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ Ozoning Fresh เน่วันนี้อยู่กับทั้งมีน
โอโซนิ่งเฟร ช
แล้วก็เกรดยอมรับว่ายังตื่นเต้นกับ
ใช่แล้ว ก็ตะการตาซะขนาดนี้นะพี่คิดดูดิ
ใช่ คราวที่แล้วเรามาในฐานะแขกรับเชิญ
เพราะเราก็รับพี่ที่ห้องนี้นะ
ใช่ในห้องเอ่อห้องเขาเรียกห้องอะไรดี
ห้องสมุด
ห้องสมุดเป็นห้องสมุดที่ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ใหญ่ที่สุดในโลกเป็นเรื่องปกติ Ozoning มาอย่างเนี้ยเราก็ต้องมีแขกรับเชิญ
แน่นอนเลยค่ะ
สำหรับแขกรับเชิญวันนี้น้องมีนรู้ไหมว่าเป็นใคร
อ้าวรู้สิคะ
เอาวันนี้รู้แล้วเหรอ
รู้ค่ะ
ปกติน้องมีนจะแอ๊บไม่รู้ตลอด
แบบดิฉันไม่รู้จริง
<laughs> วันนี้แขกรับเชิญมีความพิเศษยังไงบ้างลองเกริ่นๆไปด้วย
นี่
ฮะ
นี่
อะไรวันนี้แขกรับเชิญมาเป็นแม่วัวเหรอ
ไม่ใช่นี่รูปอะไร นี่รูปอะไร นี่รูปอะไร นี่อยู่บนหัวที่ผู้หญิงเขาชอบติดกันอะ
โบโบ AF5
ใช่แล้วแต่วันนี้เขามาอีกชื่อหนึ่ง
แขกรับเชิญ จริงเหรอ
แล้วเขาแบบว่าเซ็กซี่เผ็ดเปรี้ยว สุดๆอะ
เปรี้ยวยังไง
ปิ๊บ
เปรี้ยวจี๊ดเลยขนาดนั้นเลยเหรอ
เลยอะโอ้โหพี่ยิ่งกว่ายิ่งกว่ามายมอะ
มีมี มีมีภาพให้ดูก่อนป่ะ
หืมขนาดนี้ไม่มีให้ดูได้ไงล่ะ
มีไฮไลท์ใช่ป่ะ
แน่นอน
อ่ะไปชมไฮไลท์ของโบก่อนเลยครับ
ค่ะ อย่าเรียกเลยโบ เอฟ ห้า
ทำไม
เขามีชื่ออื่นแล้วจ้าซาวิทรี
ฮะ
ฮะ
เนี่ยซาวิทรี
สวีทรี
ซาวิทรี
ชอบสามี ตรี
สวีทรี you know like an Italian สิ
อะไรกันตันเนี่ยเนี่ยสิสิ
สิ
ไม่ได้ตั้งใจว่าอุ๊ยเราจะต้องออกมาเซ็กซี่ต้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยองค์ประกอบของท่า
อ่ะ ไม่ไม่เลยชุดไม่เลยไม่ได้ตั้งอันอันนั้นไม่ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจคือพอดี
ไม่นะ
แล้วแล้วความประทับใจอีกหนึ่งที่ความประทับใจที่พูดไปคือมีโอกาสได้เจอกับซูเปอร์จูเนียร์
ใช่ค่ะ <laughs> ก็
<laughs> เก็บอาการหน่อย
จุดนี้แหละจุดนี้แหละ
เออ
จ้ะเก็บอาการ
จุดนี้แหละ โอ้โหเป็นไงล่ะพี่ น้ำลายสอเลยอะเพราะเปรี้ยวมากอะ
ตกใจ ตกใจ
เขาเซ็กซี่ใช่ไหม
เออปกติจะเห็นเป็นอารมณ์สาวหวานสวยๆแบบว่าอ้าอ้าไปคราวนี้มา
เปลี่ยนลุคเป็นเจ้าแม่ขาแดนซ์คนใหม่เลยนะจ๊ะ
เอออาอาติดตามครับแฟนๆ
ค่ะ
Ozoning รับรองช่วงหน้าโบอยู่กับเราในรายการแน่นอน
แน่นอนไม่ว่าจะเผ็ดจะเปรี้ยวขนาดไหนจริงๆพี่โบเป็นคนเซ็กซี่ไหมแล้วทำไมถึงเป็น Are you insane ทำไมถึงเป็นสไตล์นี้ช่วงหน้ารู้แน่นอนค่ะ
จะ อ่า
จากคนสองคนใจสองใจเพิ่งจะได้เรียนรู้กันไม่เท่าไรก็คงต้องให้เวลา ค่อยๆศึกษากันไปอ๋ออ๋ออ๋อมันอาจจะมีหลายสิ่งที่เรานั้นต่างจะช่วยมารู้ใจกันไปทุกอย่างก็คงจะไม่มีทาง ก็อาจมีบางที่ทำเธอเสียใจอยากจะขอโทษทีวันนี้ฉันเองก็ยังมือใหม่ อยากให้เธอนั้นมั่นใจอย่าคิดอะไรมากเกินไปได้ไหมเธอให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งความรักคนไหนที่ไม่เคยรักคงไม่เข้าใจ มันอาจจะหวานจะขมจะทุกข์หรือสุขใจอดทนอีกนิดได้ไหมเพื่อรักวันข้างหน้าให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งชีวิตมันต้องไม่ผิดไม่พลาดเป็นธรรมดา เชื่อว่าพรุ่งนี้มันต้องดีกว่า ค่อยๆปรับตัวปรับใจกันไปอีกไม่ช้าไม่นานคงลงตัว โกรธกันนิดหน่อยก็พอเข้าใจที่ใหญ่มันมากไปจะเป็นเรื่องใหญ่เส้นทางความรักยังไกล ดีกันได้ไหมยังไงก็รักเธออยากจะขอโทษที วันนี้ฉันเองก็ยังมือใหม่ อยากให้เธอนั้นมั่นใจ อย่าคิดอะไรมากเกินไปได้ไหมเธอให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งความรักคนไหนที่ไม่เคยรักคงไม่เข้าใจ มันอาจจะหวานจะขมจะทุกข์หรือสุขใจอดทนอีกนิดได้ไหมเพื่อรักวันข้างหน้าให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งชีวิตมันต้องไม่ผิดไม่พลาดเป็นธรรมดา เชื่อว่าพรุ่งนี้มันต้องดีกว่า ค่อยๆปรับตัวปรับใจกันไปอีกไม่ช้า อยากจะขอโทษที วันนี้ฉันเองก็ยังมือใหม่ อยากให้เธอนั้นมั่นใจ อย่าคิดอะไรมากเกินไปได้ไหมเธอให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งความรักคนไหนที่ไม่เคยรักคงไม่เข้าใจ มันอาจจะหวานจะขมจะทุกข์หรือสุขใจอดทนอีกนิดได้ไหมเพื่อรักวันข้างหน้าให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งชีวิตมันต้องไม่ผิดไม่พลาดเป็นธรรมดา เชื่อว่าพรุ่งนี้มันต้องดีกว่า ค่อยๆปรับตัวปรับใจกันไปอีกไม่ช้าอย่าคิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งความรักคนไหนที่ไม่เคยรักคงไม่เข้าใจ มันอาจจะหวานจะขมจะทุกข์หรือสุขใจอดทนอีกนิดได้ไหมเพื่อรักวันข้างหน้าให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งชีวิตมันต้องไม่ผิดไม่พลาดเป็นธรรมดา เชื่อว่าพรุ่งนี้มันต้องดีกว่า ค่อยๆปรับตัวปรับใจกันไปอีกไม่ช้า ไม่นานคงลงตัว ให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งความรักคนไหนที่ไม่เคยรักคงไม่เข้าใจ มันอาจจะหวานจะขมจะทุกข์หรือสุขใจอดทนอีกนิดได้ไหมเพื่อรักวันข้างหน้าให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งชีวิต